กิ๊กมีแม่แม่ๆมาถามเขาไปวัดมวลร่างกายมาเจอไขมันช่องท้องสูงมากเลยคืออะไรอะ
อืม จริงเหรออุ้ยอันตรายมากเลยนะ ไขมันช่องท้องเป็นไขมันที่อันตรายที่สุด เพราะมันจะไปเกาะอวัยวะภายในเราพ่อจ๋าแม่จ๋าลองคิดดูนะคะว่าตับไตหัวใจม้ามปอดเราเนี่ยโอ้โห ถูกเคลือบไปด้วยไขมันพิษอะ สยอง
Oh my god.
มันต่างจากไขมันใต้ชั้นผิวหนังนะจ๊ะ คนละส่วนกันเลย เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าคนผอมจะรอด คนผอมแค่มีไขมันช่องท้องน้อยกว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะแค่นั้นเอง
แล้วมันอันตรายยังไงอะ
มากมาย ที่แน่ๆนะ มันจะกระทบระบบหลอดเลือดหัวใจ และเป็นต้นเหตุของเส้นเลือดตีบตันแตกภาวะสโตรกภาวะดื้ออินซูลินเบาหวานประเภทสองไขมันพอกตับและที่สำคัญนะ อักเสบซ้ำๆนะ เกิดเป็นมะเร็งได้ทุกชนิด
แล้วเราจะมีวิธีป้องกันยังไงอะ
อุ้ยท่องคาถานี้เลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าลดละเลิกค่ะ เลิกของหวานเบาลงหน่อย อาหารของแปรรูปไขมันสูงนะคะ แล้วก็พวกคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวและที่สำคัญนะ พวกน้ำชงน้ำอัดลมทุกชนิดเบาได้เบา แล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าไฟในร่างกายเรามันจะลุกโชติช่วง ใครอยากรู้ทริคดูแลสุขภาพดีๆแบบนี้อีก พิมพ์อยากรู้ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ